สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สะเทือนวงการไม่หยุด แฉดาราเตรียมเป็นรายต่อไป หลังตำรวจเข้าจับกุมและมีการซัดทอด ข่าวต่างประเทศ จากสื่อต่างประเทศได้รายงานว่าคดีหนีทหารสุดฉาวของไต้หวันที่สั่นสะเทือนวงการบันเทิง ล่าสุดเรื่องราวพลิกผันไปอีกขั้น เมื่อมีดารานักแสดงออกมาแฉเพิ่มว่าถูก "เฮียเฮย" ตัวการใหญ่ของขบวนการนี้ ทั้งข่มขู่ หลอกลวง และบีบบังคับจนต้องยอมทำผิดกฎหมาย ในระหว่างการขึ้นศาลครั้งล่าสุด มีคนดังถึง 3 คนที่ให้การซัดทอด "เฮียเฮย" แบบหมดเปลือก เริ่มที่นักแสดงละครเวทีหวงโป๋ซื่อ ที่เล่าว่าครั้งหนึ่งเขาเคยคิดจะล้มเลิกแผนการหนีทหาร แต่กลับถูก "เฮียเฮย" ขู่เอาชีวิต จนทำให้เขากลัวว่าครอบครัวจะไม่ปลอดภัย และต้องยอมทำตามต่อไป ส่วนไฮไลท์เด็ดอยู่ที่คำให้การนาน 10 นาทีของเท็ดดี้ อดีตสมาชิกบอยแบนด์วง Special ที่เล่าทั้งน้ำตาว่าเขาถูกหลอกเต็มๆ โดยเฮียเฮยเป่าหูว่ามีช่องโหว่ทางกฎหมายที่สามารถใช้ผลวินิจฉัยโรคความดันโลหิตสูงทุติยภูมิ เพื่อเลี่ยงการเกณฑ์ทหารได้ เท็ดดี้เล่าว่าเขามารู้ตัวว่ามันผิดกฎหมายก็ตอนที่ถูกสั่งให้ใส่เครื่องวัดความดัน 24 ชั่วโมง แต่ถึงตอนนั้นมันก็สายไปแล้ว จะถอนตัวก็ไม่ได้ เลยต้องเลยตามเลย พอศาลถามว่าทำไมไม่หยุดเมื่อรู้ว่ามันผิดกฎหมาย เท็ดดี้ก็อ้างว่าตัวเองมีอาการป่วยจริงๆ และไม่มีความรู้เรื่องขั้นตอนการขอยกเว้นเลย แต่ผู้พิพากษากลับมองว่าทริคที่ว่ามามันก็ไม่ต่างอะไรกับการจ่ายเงินซื้อเอกสารปลอมชัดๆ เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ เพราะยังมีนักแสดงหนุ่มวิลเลียม ที่ยอมรับว่าจ่ายเงินให้แก๊งนี้ไปถึง 500,000 ดอลลาร์ไต้หวัน หรือประมาณ 570,000 บาทไทย เพราะถูกกดดันเช่นกัน ตอนนี้คำให้การของเหล่าดาราได้ถูกแยกไปเป็นอีกคดีเพื่อสืบสวนเฮียเฮยโดยเฉพาะ และเรื่องนี้ก็ใหญ่โต จนอัยการสูงสุดของไต้หวันต้องออกมาเรียกร้องให้เพิ่มโทษจำคุกสูงสุดสำหรับคดีแบบนี้เป็น 7 ปีเลยทีเดียว บอกเลยว่าวงการบันเทิงไต้หวันตอนนี้ร้อนๆหนาวๆกันเป็นแถว เพราะไม่รู้ว่าหวยจะไปออกที่ใครเป็นรายต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ